โอเคครับ ตอนนี้ก็ผม เอ็กซ์ โฟร์ เอส นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอ่อฝาก Facebook ผมไว้นะครับ ก็คือผมแบบ จะรับแบบ เอ่อ เรียกว่ายังไงเดีย รับฝากขายรหัสนะครับ ก็คือสมมุตินะคุณมีรหัสเกมใช่ไหม สมมติมีรหัสเกม Roblox อย่างเงี้ย คุณก็สามารถมาฝากขายที่ผมได้นะครับ ก็คือผมแบบช่วงนี้ผมก็แบบฝากขายฟรีนะ ก็คือที่ฝากขายฟรีนี่ก็คือจะเอาเครดิตฟรีนะครับนะครับ ถ้าผมมีเครดิตก็คือคุณผมก็สามารถมีแบบมีการมีความเชื่อถืออ่ะเออนะ ก็สำหรับใครที่มีแบบรหัสกงรหัสเกมอะไรก็สามารถมาฝากขายรหัสผมได้นะครับ ผมไม่เกรียนครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับนะ ก็นี่ก็เป็น Facebook ผมเองเนาะ ก็ มีรหัสอะไรให้ผมฝากฝากผมเอาไปขายก็ ทักไปได้นะครับนะ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ อืม ก็คลิปหน้าก็อาจจะมีแบบรหัส Free Fire รหัสอะไรมาขายนะครับ แต่รหัส Roblox ก็ยังจะแจกเหมือนเดิมเนาะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันแค่นี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย บ๊ายบายครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ